ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่ากลวิธีในการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยเนื่องจากคุณเฉลิมชัยลาออกเนี่ยมันเท่ากับเปิดทางต้องเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่หัวหน้าพรรคใหม่ใช่ไหม
อืม ล้างไพ่ใหม่เลย อ่า
ทีเนี้ยเดิมไอ้โครงสร้างเดิมที่เขาวางไว้เนี่ยเขาวางเป็นสี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบ โดยเขาให้ไอ้ไอ้ความสำคัญของสส
สสนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมนั่นคือสัดส่วนคะแนน
นะ แล้วก็อีก สี่สิบ เนี่ยเป็นของ voter ทั่วๆไปที่เป็นอดีตเลขาเป็นเอ่อคนผู้คนอะไรทั้งหลายที่เป็นตัวแทนหัวหน้าสาขาตัวแทนประจำจังหวัดอะไรพวกนี้อีก
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ซึ่งไอ้ไอ้ voter พวกนี้จะเยอะ
ครับ
รวมๆสองร้อยอ่ะ
ก็ก็เป็นสองร้อยพี่พี่โก้
ราวๆเพราะว่าตัวเลขมันเขาบอกว่าจะไม่เกินสองร้อยห้าสิบ
อ่า อื
ทั้งหมด voter ทั้งก้อนใหญ่เลย
มทั้งหมดเลยครับ
ทีนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะเป็นกรรมการบริหารพรรค
อ๋อชุดปัจจุบัน
อ่าทีนี้ถ้าเรามาไล่เรียงดูเนี่ยอันนี้ต้อง quote คุณพี่
ดรสามารถราชพลสิทธิ์นะฮะ
สามารถราชประสิทธิ์ แกก็บอกว่าไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสสปัจจุบันเนี่ยคือฐานกำลังที่แข็งที่สุดนะ
โอ้โห
ปัจจุบันเนี่ยประชาธิปัตย์มียี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคน
เอาไปแล้วไอ้ยี่สิบห้าคนเนี่ยเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืมอืม
ของของคะแนนทั้งหมดก็เท่ากับสสคนหนึ่งถือแต้มอยู่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
เพราะว่าเอา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ยี่สิบห้า
ครับ
ส่วนกรรมการบริหารพรรคก็อีกเหมือนกัน
อืม
มันมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเสียงที่ประชุมใหญ่ก็จริงแต่ว่ากรรมการบริหารพรรคตอนนี้มันทยอยเดิมมันมี สี่สิบ คน
ครับลาออกไปบ้าง
ลาออกไป แปด เหลืออยู่ สามสิบสอง
อืม
แล้วในจำนวนนี้มันมีกรรมการบริหารที่เป็นสส
อ๋อไปทับซ้อนอ่า
ปัจจุบัน แปด ก็ต้องลบไปอีก แปด
ครับ
ก็จะเหลือกรรมการบริหารที่ไม่เป็นสส ยี่สิบสี่
อืม
ไอ้ยี่สิบสี่ เนี่ยเท่ากับ
โอ้โห
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับกรรมการบริหารหนึ่งคนเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ไอ้ voter ที่เหลือที่บอกว่าเป็นตัวแทนประจำจังหวัดอดีตเลขาอดีตสส
สองร้อยกว่าเนี่ยนะ
อดีตรัฐมนตรีอะไรเนี่ยเออคือสองร้อยกว่าอันนี้เท่ากับ
อ่า อ่า
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
สองร้อยเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะมากใช่ไหม ทีนี้ เขาบอกว่าต้องอย่างน้อยสองร้อยห้าสิบคนถ้าเพราะฉะนั้นถ้า voter มีสองร้อยห้าสิบลบยี่สิบห้าก็คืออ่าสส
ครับ
ที่เป็นอยู่ปัจจุบันและลบด้วยยี่สิบสี่ที่เป็นกรรมการบริหารปัจจุบัน
อืม
ก็จะเหลือ ไอ้ที่เหลือเนี่ยก็คือสองร้อยหนึ่งคน
ครับ
ไอ้สองร้อยหนึ่งคนเนี่ย คิดเป็น สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะนั้นเขาบอกว่าถ้าคิดกันจริงๆแล้วถ้าใครกุมสภาพของสส กลุ่มคะแนนสสกับกลุ่มคะแนนกรรมการบริหารพรรคคณะ
อืม กรรมการบริหารพรรค หกสิบ
อ่า
หกสิบตุนอยู่ในกระเป๋าเอาละเพื่อให้เห็นว่าสสเขาก็ไม่ได้เป็นเอกภาพนะพี่โก้
อืม
นะมันมียี่สิบบวกสี่บวกหนึ่ง
อืมอืม
นะซึ่งเอาเป็นว่าตัดเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มผู้อาวุโสเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักห้า
อืม
ในกลุ่มที่ถืออำนาจแล้วก็เพิ่งลาออกไปเนี่ยก็ยี่สิบ
อืม
โอ้ยยี่สิบเท่าไหร่แล้วพี่โก้
อ่า
แล้วก็ ธรรมชาตินะฮะไม่ใช่ธรรมชาติของจริงชีวิตจริงเนี่ย
ในกรรมการบริหารพรรคส่วนใหญ่ก็คือปีกนี้
ก็คือปีกของกลุ่มที่เป็นเสียงส่วนใหญ่ของสส
ที่เป็นสส อ่า อ่า
นะรวมกันเป็นเท่าไหร่แล้วพี่โก้
อ่า
ต่อให้ห้าเสียงสี่เสียงที่เหลืออยู่นะไปล็อกซึ่งก็คงไม่สามารถล็อกได้หรอก
อืม
ไอ้ ไอ้กรรม voter อื่นๆที่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตั้งสองร้อยคนจะไปไล่ต้อนมายังไงไหวเนี่ย
อืมอืม อ่า ทีนี้ปัญหาคือก็ต้องโฟกัสไปดูว่ากรรมการบริหารพรรคจะเอาใคร
นะ อืม
แล้วสส ยี่สิบห้าคนเนี่ยจะเอาใครพูดง่ายๆฝั่ง
ครับ
เข้าข้างฝั่งไหนฝั่งนั้นชนะ
อืมอืม
เพราะไอ้ voter ที่เหลืออีกสองร้อยคนเนี่ยมันจิ๊บจิ๊บ มันไม่ได้มีผลต่อคะแนนเท่าไหร่
คือดร.สามารถพยายามจะชี้ให้เห็นว่าใครที่จะเป็นคนคุมเกม
อืม
ก็คือนะครับสส กลุ่มใหญ่กับกรรมการบริหารชุดรักษาการซึ่งก็คือคนที่เป็นผู้ถืออำนาจเดิม
อืม อืม
นี่แหละกลุ่มใหญ่ที่สุด ทีนี้วิธีการที่นะกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มผู้อาวุโสเนี่ยที่รอเข้ามารีโนเวทรอมาฟื้นฟูแม่ยกแม่ยกทั้งหลายเนี่ยเชียร์กันสนั่นลั่นทุ่งอยู่ณเวลาเนี้ย
อืม อืม
นะจะทำยังไงถึงจะทำให้ตัวเองเนี่ยสามารถนะฮะกุมเสียง
ก็ต้องไปเป็นมิตรกับ ไอ้กลุ่มนี้
มีดรสามารถบอกอ่ะ
กลุ่มที่ยังกุมกรรมการบริหาร
ก็ต้องไปสอยสสซึ่งจะสอยเขาได้ไหมถ้าเขาเป็นปึกแผ่นกันเนี่ย
อืม อืม ถ้าเขาเป็นมุ้งกันมา
ถ้าเขาเป็นมุ้งยกเว้นบอกว่าเขาแตกคอกันแล้วตอนเนี้ย
อืม
นะไหนบอกว่าจะดูแลร่วมกันนะแต่เสร็จแล้วพอถึงเวลาเนี่ยพี่โก้ก็บอกให้มนตรีมนตรีจ่ายไปก่อนมนตรีจ่ายไปก่อนอยู่เรื่อยเลย
อืม
นะสมมตินะ ไม่รู้ว่าพอถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งแล้วเนี่ยยังจะผนึกกันได้แน่นอยู่อีกหรือเปล่าถ้าผนึกไม่แน่นแล้วจะเอาอะไรไปแซะมาทีละเอามาสักสิบคนจากยี่สิบนะดึงมาให้ได้สิบนะมนตรีนะทำยังไงก็ได้ดึงให้มา
อืม อืมอืม อืม เพราะฉะนั้นความหวังที่เชนจะ comeback หรือเอ่อคุณมาร์คจะ
อืม
comeback เนี่ย
ครับ
ไม่ง่าย
ก็ไม่ง่ายดิพี่โก้ มัน ด็อกเตอร์เนี่ยเขาก็ใช้ด็อกเตอร์สามารถนะครับมีวิธีการที่ท่านบอกว่าถ้าคนกลุ่ม ที่จะเข้ามาดึงคะแนนและจะมา renovate พรรคเนี่ยมีอยู่ทางเดียวก็คือไปแซะสสแล้วก็ไปกุมสภาพในส่วนของ voter กลุ่มอื่นๆให้ได้
อืม
ถ้าทำไม่ได้โอกาสที่จะกลับเข้ามานั้นน่ะยาก
อืม
ยังไงก็ยิ่งยากเพราะว่าคนที่เขากำหนดว่าใครจะเป็น
ทีนี้มัน
นะ
มันก็ต้องดูเอ่อคุณพี่ต่อเนี่ยพอแกไม่เป็นต่อแล้วเนี่ยแกก็คงไม่ได้ไปกุมสภาพของบรรดากรรมการบริหารหรือสสอะไรสักเท่าไหร่ เพราะแกก็จะไปแล้วยกเว้นแกจะ
อ่า
ยกเว้นแกโดนจีบให้กลับมาใหม่
ไอ้ผมอะส่วนตัวนะ
ฮะ
ผมเชื่อว่าคนที่เขาทำงานการเมืองอ่ะเขาไม่กลับไปปลูกไร่สับปะรดเลี้ยงหลานหรอก นะฮะยังไงเนี่ยการเมืองมันอยู่ในสายเลือด
อืมอืม ก็เขาก็อาจจะมา back ข้างหลัง
ขนาดประกาศว่าจะกลับไปเลี้ยงหลานน่ะถ้าต่ำเท่านี้
ไม่แต่แต่ก็กลืนน้ำลายมารอบนะ
แล้วมันต้องมีครั้งต่อต่อไปจะเป็นอะไรเมื่อกลืนครั้งเดียวได้พี่โบเพราะผมเห็นว่าเขายัง
ต้องกลืนอีกหลายอึก
เขายังไม่ลาออกจากสมาชิกพรรคอ่ะ
อ่า
ก็ยังอยู่
อ่า
แสดงว่าก็ในฐานะสมาชิกพรรคคนหนึ่งก็เป็นหนึ่งในหุ้นส่วนของพรรคนี้และเป็นอดีตหัวหน้าเป็นอดีตรัฐมนตรีเป็นอดีตสส
อ่า อ่า อ่า
เป็นทุกอดีตอ่ะ
ก็อาอาจจะ
นะ
back อ่ะอาจจะ back แต่เดชอิดนี่ไม่ไม่ไม่อยู่แล้วเนี่ย
อ่า อ่า ในกระแสเนี่ยเขาจะกลับไปบ้านเก่าเขา
อืม
แต่ผมเห็นมีชื่อนะชัยชนะเดชเดโชออกมาปฏิเสธบ้านใหญ่ของนครศรีธรรมราชในชั่วโมงนี้
อืม
นะฮะไม่จริงไม่จริงนะที่บอกว่าจะให้คุณเดชอิดเป็นหัวหน้าแล้วผมจะเป็นเลขา ผมเนี่ยสารภาพเลยทำข่าวมาแล้วผมก็ถามคนอะไรเออผมก็ได้ยินพร้อมพี่แหละนะฮะ
อืม
เหมือนกับมาปฏิเสธเองอะ
อืมแต่ก็ก็พูดทำนองเหมือนว่าจะไปหนุนคุณมาร์กนะ
นะทั้งทั้งที่ อ่า อ่าไปนั่งถ่ายภาพกับคุณกรณ์
อ่า
แล้วคุณกรณ์เนี่ยเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกันกับคุณอภิสิทธิ์
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถามคนในเขาเบื้องต้นแล้วเนี่ยต่อให้ไปสนับสนุนคุณกรณ์แต่ถ้าซีกนี้เขาตกลงว่าจะเอาคุณอภิสิทธิ์คุณกรณ์ก็ไม่แข่ง
ถูก
อ่า
คือเท่าที่ผมฟังเนี่ยกลุ่มกลุ่มมาร์ค comeback เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็คือแก๊งไอติมเก่า
อ่า อ่า
แล้วก็มีสาสาธิตปิตุเตชะมีอะไรพวกเนี้ย
มุ่งมา อ่า โอ้สิริโชคโสภายังมาเป็นข่าวเลยหายไปตั้งนาน
อ่าวิพิธจุติไกรฤกษ์อะไรพวกเนี้ยเขาก็เขาก็พร้อมจะกลับอ่ะ
อ่า อ่า ก็ เอาก็เอาเป็นว่าขนาดบางคนเนี่ยวาดหัวเรือไปที่แถวแถวกรมป่าไม้แล้วยัง
อืมอืมอืม
ยังจะกลับมาเลยอ่าแถวแถวสงขลาที่เราคุยกันเมื่อวาน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกว่านาทีนี้นั้นเนี่ยถ้ายังไม่สามารถที่จะรอมชอมกันได้ยังไงเสียเนี่ยในซีกที่พี่โก้บอกเนี่ยที่เป็นกรรมการบริหารพรรคแล้วก็เป็นสสเนี่ยเขาจะเอาใครมาก็ได้
อืม
นะผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำตัวเป็นพรรคประชาชนสาขาสองหรือเปล่า
อื
นะผมมีเสียงอยู่ในมือนะ
ม อืม
คุณมามานั่ง
อืม
นะแต่ต้องฟังผมอ่ะ
ฟังผมอ๋อโอ้ยไม่เอามั้งอืมอืม
จะเอา <laughs> ทีนี้ผมคิดเร็วๆพี่โก้ท่านผู้ชมครับประชาธิปัตย์เนี่ยเหมือนกับที่ดร.สามารถราชพลสิทธิ์เขียนเอาไว้ในตอนท้ายๆนั่นก็คือนะ จะเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อใคร เพื่อส่วนรวมหรือเพื่ออำนาจของบางกลุ่ม ถ้าตกผลึกตรงนี้ได้นะฮะมันก็จะมีทางออกนะถ้าเลือกเพื่อบางกลุ่มมันก็จะมีอะไรแตกต่างจากเดิมแหละ
อืม
นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรที่มารีโนเวทไม่ได้มีอะไรที่จะดึงกลับมาเส้นทางแต่ถ้าเอาส่วนรวมหรือเอาพรรคเป็นตัวตั้งผมนึกถึงในสมัยอดีตนะพี่โก้ครับ
อืม
นั่นก็คือสมัยที่ รุ่งเรืองนะของประชาธิปัตย์แต่ไม่ได้
มันต้อง มันต้องมีหัวหน้าที่แบบเป็นภาพลักษณ์แล้วมีเลขาที่เป็นสายบู๊
โอ้ถูกต้อง นะ โอ้โหครบเครื่องด้วย
อ่า
นะฮะ